สวัสดีครับพี่น้องสู่ขูสุคนนะครับมื้อนี้บ่าวซนกับพาบ่าวทางนะครับ มาเลาะป่า นะครับ จะมาหาเต่ากกไม้กินได้นะครับ พี่น้องนี่บ่าวทางนะครับ ต้นไม้กินได้นะครับ เต่ารั้งนะครับ หรือที่เรียกว่าเต่ารั้งนะครับเต่านี่นะครับ
สวัสดีครับ
พาบ่าวทางมาลดพุงนะครับ เขาป่ามื้อนี้นะครับ มาหาของกินป่า มาตามกันมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะหมานบ่หมานนะครับ
มันมานครับ
เมื่อนั้นแกงให้กินแล้วนะครับแซ่บขนาดนะครับแซ่บบ่ทั้ง
ติดใจเลยอยากมาอีก
นะนะครับไปพี่น้อง ลุยนะครับ จะมานบ่มานมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้จะใส่
อืม โอ้ โอ้ยปาดแล้ว นี่ หมด นี่ กำลังคัก นี่นะครับ พี่น้อง หมานนะครับ มาพ่อสองต้น เลยนะครับนี่เป็นคู่นะครับ ตัวนี้ก็เอาได้นะครับ แต่ว่าไม่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ก็เอาได้คือเก่านะครับ หน่อจะใหญ่กว่าหวายนะครับ พี่น้อง นี่ รสชาติ คือกันกับกินยอดข้าวนะครับ มาทักพี่อาจจะมีอยู่เพราะมันเบิ่งมันเป็นตา
คือว่าไปนอนเมื่อเลยจ้ะ
หึ เอาไปหน่อ
อืม ข้านแบก
ฮะ
ข้านแบก
อ่าเอาเห็นยังสะ
เอาซื่อๆ เอาก็เอากาบมันออกหลายๆเลย
เอา เอาเป็นหน่อเมื่อก็ให้เจ้าเบกนะ
ใส่สาดอีกแหละ
โย กระสอบออกมาอยู่ไหน เถ่าเลย ค่อยเอากระสอบมา
เราว่าจะจะใส่สาดเนาะ
อู้ คัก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  หัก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  หัก หัก อืม อย่าพาปาดแม่ยังบ่ ต้องเป็นตะกะแตมีอยู่ทางนี้ มันอยู่ไกลโคกเลยเดี๋ยวลงไปหั่นก็เป็นโคก อ้าวหักจนได้ โอ้ เส้นในมันหรอบ่ เส้นใน ยังอยู่ได้ ยอดโอ้สุดยอดอี เอาตะขาใส่
อืม
ได้บ่
อืม
ตัวนี้เด้
ฮะ
แกงโพด ที่จริงเอาไปแกงแบบมันไม่ ต้องตัวนี้ นะครับ มาเจอปลาตัวนี้นะครับ ปลาใหญ่นะครับพี่น้อง อยากกินเตาต้องเข้าปลา ดิบนะครับปลาดง เขาไก่นะครับพี่น้อง ไกลจากหมู่บ้านประมาณสิบกว่ากิโลนะครับ ของแซบพี่น้องของแซบ บ่าวทั้งสงสัยได้หลายแล้วพี่น้อง โอ้ย นอเดียวนะครับพี่น้องนี่นอเดียว โอ้แกงเลยนะครับแกงกินหมดบ้าน หักแท้ๆตัวนี้ สุดยอด คัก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 ตัวนี้ ไปตัดแล้ว อืม โอ้ เอ้ย นี่ สุดยอดเลย
มันเป็นบ่ทับ ต้องเขาไว้ทางใต้ ขาวทางตรง
โอ้หักกระชามันจะ เต่ารั้งนะครับ อาหาร แสนอร่อยนะครับแซ่บพี่น้องนี่นะครับมันๆนะครับนี่นี่ของเบาทั้งนะครับ ได้เต็มถุงคือกันนะครับ นี่แซ่บของแซ่บบ้านเฮานะครับแซ่บหลีพี่น้องการันตีด้วยผู้บริโภค นะครับนี่
ปะสอดเลย
สำหรับคลิปนี้บริแกงให้เบิ้งนะครับ คือมาเอานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะมีตะแกรงให้พี่น้องชมอีกที่มากินข้าวปลาอีก เพื่อไม่นะครับ สำหรับคลิปนี้กระมานพอสมควรนะครับ สำหรับเตาลังนะครับ หาเตาลังเตานะครับ ซึ่ง รสชาติบ่แพ้ผู้พานเฮนะครับ บ่แพ้ยอดมะพร้าวนะครับ แซ่บ คัก สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวส้นนำนะครับ แล้วพ้อกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ